อ๋อไม่ไม่ไม่ ไม่ทานค่ะ
อะไรอ่ะนี่อะไร โกโก้ผำ อ๋อ
<laughs>
นะ
น้องดาวน้องดาวต้องถ่ายรูปให้หน่อยสิเดี๋ยวจะเอาไปลงเอาไปลงอืมอืม เดี๋ยวไปยืนตรงนี้ไปยืนตรงนี้ ยืนกับท่านเจ้าคุณ
งานของเรานี่ไม่ใช่งานธุรธุรกิจแต่เป็นธุรกิจ
ธุรกิจ
ธุรกิจ ซึ่งจะได้สี่อย่างธุรกิจเนี่ย ได้ สุขภาพมิตรภาพคุณภาพแล้วก็อิสรภาพ ทำไมถึงได้สุขภาพก็เรากินกินคลีนคลีนดิน ทำไมถึงได้มิตรภาพเพราะว่าเราได้มีโอกาส พบปะสังสรรค์กันในกลุ่มเล็กๆได้มีเวลาได้มีเวลาให้กันอ่า ถ้าทำเป็นธุรกิจเนี่ย
มาอีกแล้วหลวงพ่อ
ต้องเร่งใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ที่เราเราเราทำเราทำสบายสบายทำสบายสบายถูก
ใช่ ใช่
ไม่มีเวลามานั่ง
ถูก
ไม่มีเวลา
ยิ้มให้กัน
เวลานั่งยิ้ม
อ่าไม่มีเวลานั่งยิ้มมัวแต่คิดว่าโอ้จะไปกู้เงินที่ไหนมา อ่า
<laughs>
วันนี้จะพอค่ารถไหมอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ใช่ค่ะ
พอค่ารถไหม
ถ้าไม่พอค่ารถเป็นยังไงคะเบิกกับท่านเจ้าคุณ
เออ ค่าใช้จ่ายสูงจังเลย
<laughs> ถ้าไม่พอค่ารถ
แล้วก็ อิสรภาพนี่สำคัญที่สุดคือเราหยุดได้ด้วยตัวเราเองเราทำได้หยุดได้เรามีกลุ่มไงเรามีเครือข่ายเรามีพื้นที่ อืมค่าใช้จ่ายเราก็น้อยลงเพราะว่าเราไม่เจ็บไข้ได้ป่วย เออ เราไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลเราไม่ต้องไปซื้อประกัน คนญี่ปุ่นนะเสาร์อาทิตย์เข้าโรงพยาบาลไม่ได้นะเขาปิดโรงพยาบาลนะ แล้วก็อยู่ดีๆคุณจะปวดหัวตัวร้อนธรรมดาไปหาหมอเดินเข้าโรงพยาบาลไม่ได้ คุณต้องสามารถพยาบาลตัวเองได้สามารถ
เบื้องต้น
เข้าใจเรื่องยาเรื่อง อ่า ชีวิตสุขภาพ ตั้งแต่ ก่อนป่วยเลยเนี่ย ป่วยนี่ถือว่าปลายเหตุนิดหน่อยเขาให้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์เอง เออ เนี่ยคนญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นไอเนี่ยมันจะเป็นเหตุ ให้เราได้มี วิถีชีวิตที่ เป็นธุรกิจ ไม่ทำเงินแต่ทำกำไร เป็นกำไรที่ไม่เป็นเงิน <laughs> ไม่ทำเงินแต่ทำกำไร
ทำกำไรในชีวิต
อ่ากำไรในชีวิต
กำไรชีวิต
อ่า โกโก้โกโก้
เอามาอีก หลวงพ่อไม่มีค่ะจะมาถวายหลวงพ่อ
นะ
<laughs>
หลวงพ่อจะฉันอะไรอ่ะ จะฉันยังไงเนี่ย
หลวงพ่อสามารถผสมกันได้นะครับ
ผสมได้
เออแล้วกันได้เลยเทลงเนี่ย
ครับ
เอ้า
หลวงพ่อลอง
กาแฟอ่ะเทเลยลูก
เท
เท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 
เทเทเลยเทเลย
เอามานั่งนี่มานั่งนี่เอา
เป็นกาแฟโกโก้
ให้
อ่า
นิมนต์หลวงพ่อ ฉันกาแฟก่อนแล้วก็
มานี่
ค่ะ
ค่อยผสม
นั่นมันแดด พ่อสั่งกาแฟก่อนครับเดี๋ยวผมค่อยมา
โอ้ แดด
อ่า
แดดเกินสิบโมงไม่ดีแล้ว
โอ้ดีจังเลยได้ร่มไม้ที่ดีมากเลยนะ เนี่ยนะ ได้เถาวัลย์
แม่ซื้อเลย
เมื่อวานที่ที่นี่ไปที่แจก แต่เช้าพี่มันจัน
กินกรีนกรีนดิน เมื่อวานนี้หลวงพ่อแจก บทกลอนทำเป็นโปสเตอร์ โปสเตอร์นี่ไม่ต้องขาตั้งอะไรม้วนม้วนเอาเอาไม้ไผ่อะ เอาไม้ไผ่ม้วนม้วนข้างบนแบบภาพจีนนึกออกไหม เออม้วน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 ไปเลยแล้วก็ห้อย ห้อย เวลาไปที่ไหนก็ห้อยห้อย นั่นแหละได้
ฝ่ายฝ่ายนั้นพอ
เนี่ยมันอยู่ในป่าเลยเนี่ย
แต่ไซเดอร์เนี่ยนะคะ
อยู่ในป่าเลย
ช่วยย่อยนะคะ ทานก่อนอาหาร
อร่อยอร่อย เออ
ใช่ไหมเมื่อวาน
เออ
ค่ะ ในสายตลาดกินกรีน เมื่อวานหงไม่ทันเลย
ตอนนี้